อนุทินแจงสวนันทนาเนี่ยตั้งกระทู้ถามปมเขากระโดงข้องใจกรมที่ดินตั้งนายสอเสือเนี่ยเป็นคณะกรรมการสอบก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ รัฐมนตรีเนี่ยเข้าไปตอบกระทู้นะครับของสวแต่ทำไมรัฐมนตรีไม่กล้าเข้าไปตอบกระทู้นะครับของนะครับในสภาที่เป็นสสโดยเฉพาะกระทู้ของพรรคประชาชนมันเพราะอะไรก็อย่างที่บอกครับว่าเรื่องของเขากระโดงนะครับข้อมูลที่ลึกมากที่สุดและข้อมูลที่ชัดเจนมากที่สุดและสามารถถามได้แบบลึกๆนั่นก็คือของพรรคประชาชนแต่คำถามคือนายอนุทินทำไมไม่กล้าเข้าไปตอบนะครับทำไมต้องส่งคนนู้นคนนี้เข้าไปตอบแต่พอของสวเนี่ยเข้ามาตอบก็ต้องยอมรับว่าข้อมูลของสวเนี่ยไม่ได้ลึกจริงนะครับและเป็นข้อมูลที่ผิวเผินเท่านั้นก็เป็นกลายเป็นเวทีที่ให้นะครับรัฐมนตรีเนี่ยมาฟอกขาวตัวเองหรือเปล่าในข้อมูลนี้อันนี้ผมก็เอามานำเสนอนะครับให้ประชาชนได้รู้ว่าวันนี้